ท่านพโยคาวาจรทั้งหลายคำว่าพโยคาวาจรก็หมายถึงว่าทั้งพระทั้งมีนทั้งรรวาดที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะขอแนะนําในการเจริญปฏิบัติพระกกรมฐานคาว่ากรมฐานรวมทั้งสมถะและ,และวิปัสสนาญาณก่อนที่บรรดาทุกท่านจะทําอย่างอื่นทั้งหมด อันดับแรกขอทุกคนจงตั้งใจเอาสร้างความชนะนิวร์ให้เกิดขึ้นถือว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวรนเพราะว่านิวร์นี่เป็นตัวสำคัญมากถ้าหากว่าเราไม่สามารถเอาชนะได้สมาธิก็ไม่เกิดคำว่านิวรนตามพระไตรปิฎก ท่านแปลว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังนงการเจริญกรรมฐานต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อมถ้าหากว่าบาังเอิญมินิวอนเข้ามาแทรกใจอย่างใดอย่างหนึ่งเวลานั้นก็ถือว่าเราเป็นคนไร้ปัญญาถ้าไร้ปัญญาสิอย่างเดียวการเจริญสมาธิไม่มีผล ก็อยากขอพูดถึงชื่อนิวรณ์ห้าอย่างให้ทราบนิวรณ์ข้อที่หนึ่งก็คือกามฉชันทะที่มีความรู้สึกพอใจในกามารมณ์เช่นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอรอยสัมผัสระหว่างเพศเป็นอนุบาทในข้อที่สอง ก็ได้กิดความจองล้างจองผลานความโกรธความพยาบบาทก็ดีสามความง่วงที่ที่สี่มีลมฟุ้งส่้นเกินไปขอไ้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทและพโยคาวาจรทั้งหมด ในขณะที่ท่านจะเจริญสมาธิต่อไปจงตั้งใจว่าในช่วงที่ทำสมาธินี้เราจะไม่ยอมเป็นทาตของนิวรณ์ทั้งห้าประการแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้าครอบครอบคุมใจ <c oughs> แต่ทั้งๆท,ท,ที่เราคิดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จิตเป็น พบหาสมาคมนิวรณ์มาไหลสงไขกลับมันก็ต้องเผลอก็ไปหานิวรจนได้ถ้าจิตเผลอก็ไปหานิวรณ์ก็เริ่มต้นภาวนาใหม่ให้ตั้งใจ,จเฉพาะการคำนึงถึงและภาวนาอย่างเดียวการเผลอพลัเลงเป็นของธราดาบรรดา h a n t h a t h a n p h o t คือต้องมีเผลอถ้าเผลอก็เริ่มต้นใหม่เผลอก็เริ่มต้นใหม่ทำแบบนี้ ไม่ช้าการจะชินจิตจะทรงสมาธิต่อไปก็ขอพูดถึงวิธีปฏิบัติเพราะว่าการอธิบายนี้ไม่ใช่หมายถึงเป็นหลักวิชาเป็นแนวปฏิบัติก่อนที่จะทำอย่างอื่นทั้งหมดให้ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวอนมีความรักเป็นต้น ในช่วงนี้เรายังลดความรักลดความโกรธลดความหลับลดความพุง่งร้างลดความสงสัยตั้งใจเอาชนะแล้วก็ขอชนะโชคราวในเมื่อเรายังตัดนิวรณ์ไม่ได้ระงับโชคราวเลิกแล้วก็ไปยุ่งกับนิวรณ์ต่อไปไปยุ่งความรักก็ได้ความไม่พอใจก็ได้ความฟุ้งซ้านก็ได้ความหลับก็ได้ ความสงสัยก็ได้ตามชอบใจเป็นกฎธรรมดาของใจเริ่มต้นอันดับแรกพอบันดาท่านพุทธบริษัทรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนถ้าถึงถามถึงอาการของการนั่งหากว่าท่านอยู่คนเดียวให้นั่งหรือนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ นั่งทางทั้งทานไหนก็ตามใจชอบเท่าที่มันสบายจะนั่งกับพื้นไม่ได้จะนั่งก้าอี้สบายก็นั่งได้เอ็นกายก็ได้นั่งตรงก็ได้ก็รวมความว่าการนั่งการยืนการเดินการนอนไม่จำกัดในเมืม่ออยู่ตามลําพังแต่ว่าถ้าอยู่ในหมู่คณะก็มีความจําเป็นต้องปฏิบัติตามระเบียบเพื่อความเรียบร้อยในเมื่อท่านทรงกําลังใจของท่านดีพอสมควร ตามระเบียบคิดว่านั่งอย่างนี้สบายใจละจะนอนอย่างนี้สบายใจละเป็นต้นเมื่อจิตเรียกสบายอันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาจิตเข้าไปรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนอันดับแรกให้ใจเขา้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าใหายใจออกรู้อยู่ให้ใจออก แต่เวลาให้ใจปล่อยลงไม่ใจทมสบายอย่าบังคับร่างกายอย่าบังจะให้ใจแรงให้ใจเบาไปเรื่องของร่างกายทำแบบสบายอย่าให้เครียดพย้อนใหม่หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออกเอาแค่นี้ก่อนทำจิตให้เป็นสุข ถ้าจะภาวนาด้วยก็ให้ภาวนาตามชอบใจคาถาภาวนานี้ไม่บังคับท่านจะภาวนาว่าพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้สุขโตก็ได้อิติสุขโตก็ได้นมาพัฒก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบเพราะกรรมฐานในพุทธศาสนามีเท่าสี่สิบแบบจะพาอแบบใหญ่ แบบย่อยมีนับเป็นพันแบบเรื่องภาวนาไม่จำกัดแต่ว่าขอแนะนำคำภาวนาว่าพุทโธไว้ก่อนเพื่อความสะดวกจะผู้ปฏิบัติใหม่คำภาวนาว่าพุทโธสองคำ<ม>เวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธเอาตามนี้นะ ให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธให้ใจออกนึกตามว่าโธแต่ก็จงอย่าบังคับร่างกายลมหายใจจะยาวจะแรงจะเบาจะสั้นไปเป็นเรื่องของลมหายใจในเมื่อให้ใจภาวนาว่าพุทธโธพรอมลมหายใจเขาออกพอสบายสบยพราอจิตเป็นสุขคือเวลาทำฌานไม่ต้องลึกนักไม่ต้องมุ่งเอาฌานหนักเพราะว่าถ้ามุ่งเอาฌานหนักแล้ว ก็จะเกิดความหนักใจเพรายุ่งกับฌานอย่างเดียวความจริงไม่ต้องสนใจมากเอาแค่จิตเป็นสุขปล่อยใจสบายก่อนแล้วกรรมาฐานนี่มีสองแบบอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิดการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกกับภาวนาตามไปอารมณ์ทรงตัวอีกอย่างหนึ่งการตัดกิเลสเป็นลมอารมณ์คิดอารมณ์ทรงตัวธรรมจิตมีกำลัง ฟังไปก่อนให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทพอเริ่มจิตเป็นสุขถ้าจิตยังไม่เป็นสุขก็ยังไม่ต้องเลิกรู้ลงเข้ารู้ลงออกเรื่อยไปถ้าเริ่มจิตเป็นสุขพอสบายตามสมควรอย่าลืมนะถ้าติดจิตยังไม่เป็นสุขไม่ต้องเลิกถ้าจิตอยากจะคิดก็คิดตามตามต่อไปนี้ ถ้าจิตเป็นสุขดีใหลมทรงตัวมีความสมบายไม่ต้องรีบนักอย่ารีบขณะหนึ่งที่ทําจะทําได้เท่าไรพอใจเท่านั้นจิตจะได้เป็นสุขพอ <c oughs> จิตเริ่มเป็นสุขแล้วก็มาหาทางตัดอวัยภูมิกันเพื่อการเจริญกรรมฐา,านแล้วต้องการอย่างเดียวอันดับแรกต้องการจริงต้องการนะิพพา,าน แต่ก่อนจะไปนิพพานระดับแรกหาทางตัดอบายภูมิก่อนขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทํำมาแล้วจะไม่มีโอกาสให้ผลกับเราให้ทําวิธีตามนี้นะพอให้ใจเข้าให้ใจออกภาวนาตามจิตเป็นสุขให้จิตเป็นสุขซะก่อนพอจิตเป็นสุขเริ่อรมอารมณ์สบายก็นั่งคิดถึงความเป็นจริง คิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้มีใครบ้างไหมที่จะเป็นคนไม่ตายเมื่อใครคนดูแล้วก็จะทราบว่าคนที่ไม่ตายน้นไม่มีท่านพมีพระคุณใหญ่กับเราท่านก็ตายไปแล้วเยอะท่านที่มีอำนาจวาสนาใหญ่ท่านก็ตายไปแล้วนับไม่ถน้นแล้วก็เราล่ะเราก็ต้องตายเช่นเดียวกัน ก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่ถ้าก่อนจะตายเราก็ต้องคิดว่าการตายแล้วมีอบายภูมิไปที่ไปบาปเป็นปัจจัยเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานความดีน้อยเป็นปัจจัยเกิดเป็นคนความดีดีขึ้นไปนิดหนึ่งเป็นปัจจัยเกิดเป็นเทวดาแล้พรม ถ้าความดีสูงสุดก็เป็นเหตุให้เกิดนะิพพานปัจจัยครับระไม่เหตุโรงกว่าดในเมื่อเราเกิดเป็นคนเราเราจะไม่ยอมย้อนลงนรกวิธีไม่ยอมรับผลที่บาปให้ผลมาแล้วที่บาปที่เราทําแล้วขึ้นชีว่าผลข้างหน้าจะเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเปสุรกายก็ดีเป็นสัตว์ฉันก็ดี เราจะไม่ยอมให้มีสําหรับเราวิธีทำก็คือขั้นต้นนึกถึงว่าชีวิตนี้มันต้องตายสิก่อนร่างกายของเราในเมื่อท่านผู้มีทรงคุณมีอำนาจวาส,สนาบารมีไม่ใช่คนที่มีความดีสูงสุดกว่าเทวดาแล้วผมก็คือพระพุทธเจ้าท่านก็นิพพานพระอักษาพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็นิพพานหมด ที่แล้วมาแล้วนะพระบัจเจวพตถเจ้าก่อนอภิพรรษเจ้าจรพพรดกสวรรคตพระราชาก็สวรรคตนับไปท้วนก็ลงความว่าเราก็ต้องตายเหมือนกันถ้าตายคราวนี้ถ้าความชั่วเข้าสิงจิตเราก็จะไปสู่อบายภูมิเราไม่ยอมแน่วิธีไม่ยอมเลยทำยังไงนึกถึงความตายก่อน ลองความมันตื่นลืมตามาน,นิดหนึ่งก็คิดไปเสมอว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้คิดไว้ตามนี้ความจริงไปอย่างนั้นเพราะความตายไม่มีนิพิเครมายเมื่อคิดเรื่องความตายแล้วจงอย่าทําใจเศร้าหมองคิดว่าเ,เรื่องธรรมดาของกายเกิดเกิดแล้วก็ต้องตาย ต่อไปเมื่อเราจะต้องตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิเราจะทำยังไงอันดับแรกเราก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีก่อนจะยอมรับนับถือนะต้องใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคำส,สอนของพระพุทธเจ้าก็ดี หรือว่าพระอริยสงฆ์ก็ตามท่านดีคนที่เราจะเคารพไหมความดีของท่านอยู่ตรงไหนถ้าเราถามกันมันก็ตอบกันยากก็ต้องไปดูความดีขั้นตนที่ป้องกันไม่ให้คนลงนรกแต่ความจริงการยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีทั้งหมด แม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งจิตเราคิดถึงอยู่เช่นภาวนาว่าพุทธโธนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายและไปเกิดโพรสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับป็นโกดตามที่องค์ทรงตัดในเรื่องมัตตคุณลีเทพบุตรตอนนี้เรามานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยาสง์ นึกตามเขาว่าก็เหมือนนกแก้วทุกคนทองก็ยังดีกว่ายังมีส่งไปสวรรค์ได้ตอนนี้เราจะเพื่อความมั่นใจของเราว่าเราจะยอมรับพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจและไม่เครียบแคงงสงสัยในความดีทำยังไงก็ต้องดูศีลธรรมที่พระองค์ทรงตรัสและต้องทำให้ได้ด้วย ตอนนี้ขอย้ำว่าจิตใจให้นึกถึงพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพอนุสติเนี่ยตามนึกถึงไม่ต้องภาวนาก็ได้ตอนนี้พักภาวนาพักภาวนาจะดมให้ใจเขาออกรู้อยู่นึกถึงพระพุทธเจา้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์พระพุทธเจา้าทานึกไปออกนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบก็ได้วัดไหนก็ได้ตามใจชอบ พระพุทธรูปที่บ่านเข,ข้าปั้นเขาปั้นไว้กลางแจ้งอยู่ทำร้านค้าก็ได้ชอบองค์ไหนใจจับองค์นั้นพอใช้ได้สําหรับพระสงฆ์ชอบองค์ไหนจันนึกใจนึกถึงองค์นั้นก็พอแต่เมื่อจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องไม่ตนึกถึงพระสงฆ์ถ้าจิตไปจับนึกถึงพระสงฆ์ก็ไปต้องนึกถึงพุทธรูปจับอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทรงตัวใช้ได้ ต่อมาก็ดูพระธรรมและพระรสินแลธรรมที่องค์พระพุทธเจ้าทรงตัดรวมทั้งศินและธรรมร่วมกันก็คือสินห้ากับกำหนดสิบอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องปฏิบัติให้ได้ทั้งศินห้าและกำหนดสิบควบกันต้องทําให้ได้ถ้าว่าท่านทําไม่ได้แสดงว่าท่านยังเป็นเหยื่อของอบัยภูพการเจริญกรรมฐานของท่านไม่มีผลตามสมควร สิ้นห้ากับโมดสบจะขอพูดร่วมกันหนึ่งทางกายเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทร,ร,รมานสัตว์แล้วก็สองร่างกายจะไม่ลักทรัพย์จะไม่คดโกงไม่ยื้อแย่งเขาในทรัพย์สินต่างๆสามจะไม่นําร่างกายไปลักขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นแล้วก็สี่ จะไม่ร่างกายไปดื่มโซราแล้วไม่ไรอันนี้ไม่ขออธิบายถ้าอยากจะทราบอาน,นิสงส์ไปดูหนังสือแนะจะิญกรรมฐานแบบง่ายเขามีไปแล้วราคาไม่แพงไม่ีโฆษณาขายหนังสือราคาต่ำๆเล่มเล็กๆจะได้ไม่เพลิงสตังอาน,นิสงส์เขบอกไว้แล้วถ้าทางวาจาหนึ่งจะไม่พูดปดสองจะไม่พูดคำหยาบ สามจะไม่พูดส่อเสียดโยโยงส่อเสริมเขาแตกเรากันเน้อสี่จะไม่พูดวาจาเหลวไหลไรประโยชน์แล้วก็ทางด้านจิตใจหนึ่งไม่อยากลักอยากคำโมยทรัพย์สินเขาบอกคนใดเช่วับทางกายจะล,ลงมือรักมันลงมือรักหรือลงมือไม่ลัก แล้วต่อมาทางจิตใจไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำจะพอใจเฉพาะสมบัติที่เราหามาได้โดยชอบทำเท่านั้นนี่ถ้าเป็นธรรมะนะสองจะไม่พยายามจองล้างจองผลงไข่ข้อนี้แสดงว่ายังโกรธอยู่ความโกรธยังมีแต่ความโกรธไม่ขังโกรธแล้วก็แล้วกันไปไม่จองล้างจองผลาน ทางใจท่านสี่มีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนคือไม่ฝืนคําสอนของพระเจ้ารวมความเมากรรมบททั้งสิบไปากายร่วมกับสีนี่เป็นสี่ข้อเดียกันต้องรักษาให้ได้ขอย่าวิทีหนึ่งวันหนึ่งจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่ยึดยังทรัพย์สมบัติของใคร และก็สามแล้วก็แล้วก็สามจะไม่พูดโมสาวาดเนี่ยเขาโทษมันจะผิดต้องสามจะไม่พูดโมสาวาดเขาเขาต้อผิดไปแล้วแล้วก็สามจะไม่ยื้อย่างคนรักของบุคคลอื่น แล้วก็สี่จะไม่ดื่มสุราไร่มีไรแล้วก็ห้าจะไม่พูดปดหกจะไม่พูดคำหยาบเจ็ดจะไม่พูดส่อเสียงโยเขาแตกกันแปดจะไม่พูดวาจาไรประโยชน์เหล้วไหลเก้าจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบไม่จองล้างจองสายไข่โกรธจังโกรธถ้าโกรธแล้วก็เลยกัน สิบเอ็ดมีความเห็นถูกตามความที่พระเจ้าทรงสอนเชื่อพระพุทธเจ้าที่เป็นสิบเอ็ดเพาเพิ่มสุราเข้าม,มาที่เพิ่มเข้ามาเพราะว่ามีอดีตท่านพระว่าท่านหนึ่งท่านถามว่ากระหนดสิบของท่านไม่เห็นมีนสุราแสดงกินเหล้าได้ดียก็แปลกใจไม่เป็นไรเพื่อกันความสงสัยตามนั้นจึงเพิ่มสุราเข้าม,มา กรมความมนักปฏิบัติกรรมาฐานต้องปฏิบัติให้แนวแนว่หนึ่งอันดับแรกรู้ลมให้ใจเข้าออกคือให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกก็นะที่จะให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่รู้พอจิตเริ่มสบายก็คิดถึงนิวรณ์ห้าประการ ว่าในขณะที่เราจะเริกนกรรมาฐานจะไม่ยอมนิวรณ์ห้ารายการคือเิเลสหยาบทั้งห้าอย่างให้คขามครอบงามจิตเพราะนิวรณ์ห้าอย่างนี้เป็นตัวตัดความดีของเราคือจะทําให้เราเป็นคนไร้ปัญญาได้กันหนึ่งกรรมฉันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศในช่วงนี้จะไม่มีกับเราช่วงคราว สองความโกรธความมาบาตรจองล้างจองผลาญจะไม่มีกับเราโชคเราสามความง่วงในขณะที่เจริญภาวนาจะไม่มีกับเราสี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเรื่องนอกรอยจะไม่มีกับเราห้าการสงสัยในผลการปฏิบัติจะไม่มีกับเราต้องตั้งจิตให้ตรงตามนี้มันก็จะแพ้กันบ้างเป็นของธรรมดาเผลอบ้างนิวรณ์ก็ครอบงำบ้าง ถ้านิวรเขาครอบงำจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปเพรารู้ตัวก็เริ่มสะทัดตั้งต้นใหม่มันเป็นของธรรมดาที่คนกําลังฝึกต้องพลาดแล้วต่อมาก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกการตั้งใจรู้ลมเข้าลมออกนี่เป็นการกําจัดนิวรณ์โชคราวถ้าไม่จิตสงบหลังจากนั้นถ้าต้องการขับบวนาก็ภาวนาควบด้วย คำภาวนาที่จะแนะนำก็คือพุทโธอย่างอื่นก็ได้ไม่จำกัดท่านผูในใด์โพนายอย่างอื่นคล่องมาแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เคยใช้คำาวนาว่าพุทโธก็ง่ายแล้วก็สั้นให้ใจเข้านึก,กว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธพอจิตเป็นสุข ก็หาทางป้องกันอายภูมิต่อไปข้างหน้าดมึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายจะตายเมื่อไรถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเราพร้อมยอมตายแต่จะจอมตายอยู่กับบุญไม่ยอมไม่ใช่ยอมตายอยู่กับบาปบุญก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรม สามสั่งสอนพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ถ้าเราไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็ยึดพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งที่ใดที่หนึ่งก็ได้เท่าที่เราชอบจับภาพไว้เวลาบาเพ็ญนาหรือว่าต้องการประสงค์ชอบใจประสงค์องค์ใดองค์หนึ่งคนนึกถึงประสงค์องค์นั้นก็ได้เวลานึกถึงพระพุทธรูปก็ไปต้องนึกถึงพระสงค์จิตจะฟุง้งซ่านถ้ามนนึกเขา้า นึกถึงพระสงฆ์ก็เมต้องไม่ต้องนึกถึงพระพุทธรูปเพราะถ้าใหม่ๆเป็นนึกถึงสองอย่างจิตจะพุ่งพงสร้างแต่ว่าถ้าบาังเอิญจิตนึกถึงพร้อมกันได้จิตไม่พุ่งสร้างก็ทนได้เหมือนกันดีเหมือนกันหลังจากนั้นกย็ยกกําแพงกัน้นอวัยภูมเออหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พูดผิดในกรรมสี่ไม่ดื่มสุราดมีไรและก็ห้าไม่พูดบดหกไม่พูดคำหยาบเจ็ดไม่พูดวาจาส่อเสียดเพื่อเจอิแล้วไหลขอโทษไม่พูดวาจาส่อเสียดยโยงส่งเสริมก็แตกเล่ากันเนี่ยก็แปดไม่พูดวาจาไร้ประโยชน์เพื่อเจอิแล้วไหล เา้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบไม่จองล้างจองผานไขยังมีความโกรธแต่ความโกรธไม่รุแนแรงนักและไม่จองเวรจองผานไขแล้วก็สิบเอ็ดมีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนยอมรับนับถือของท่านในความเต็มใจหลังจากนั้นก็ควบคุมกำลังใจคิดว่าการเกิดในมนุษย์โลกก็ดี ในเทวโลกก็ดีในพรทธโลกก็ดีไม่มีความสุขความสุขที่จะมีจริงๆก็คือน,นิพพานเราต้องการพระนิพพานนี่เหลือเวลาจะพูดอีกสองนาทีก็ขอเรียงลำดับอนุสติ <c oughs> ที่พูดมาทั้ง,งหมดท่านเรียกว่าอนุสติคือตามนึกถึง <c oughs> อนุสติจริงๆไม่แต่ทรงสมาธิแนบแน่นทำจิตคิดถึงใช้ได้อนุสติขั้นแรก ก็คือมรณาปานุสติรู้ลมไม่ใจเข้าออกถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติตอนนึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติตอนนึกถึงพระอ,อริยสงฆ์เป็นสังขานุสติตอนนึกถึงความตายเป็นมรณานุสติตอนนึกถึงกรรมบทสิบเป็นเป็นศีลานุสติแลวก็ตอนนึกถึงนิพพาน เป็นอุปสมานุสติกรวงความว่าวอนุสตินิบรรดาท่านพุทธบริษัทการปฏิบัติจริงๆไม่ต้องเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิการเจริญสมาธิข้าวันดาทรรพุทธบริษัทจะนั่งแบบไหนจะนอนแบบไหนยืนแบบไหนเดินแบบไหนก็ได้ <c oughs> ได้วยการหนึ่งสมาธิเอาแค่พอจิตเป็นสุข รูล้ลมให้ใจเข้าออกก็รู้คำบรรนาพอจิตเป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขแล้วเริ่มสบายก็หวงกลับไปจับอาณามรณา,านุติของฐานนึกถึงความตายแล้วก็นึกถึงพระพุทธตาทุตติธรรมานุติสังขารทุตตินึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตอนนั้นไปก็ไปนั่งไล่เบีย้ยกับบทสิบว่าสิขาบทสิบประการนี้สิบเอ็ดนะ ผมก็สินด้วยไปสิบเอ็ดแต่ปฏิบัติจริงๆมีสิบทั้งสิบรายการนี้ระบบพร่องข้อไหนบ้างข้อไหนที่ทําไม่ได้ข้อนั้นต้องทําให้ได้วันนี้ทําไ,ไม่ได้ครบพรุ่งนี้ต้องทําให้ได้ครบถ้าวันพรุ่งนี้ยังทําไม่ได้ครบวันมะรืนต้องทําให้ได้ครบกลงความว่าจะต้องพยายามทําให้ครบให้ได้อาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย แลวประโยคขาวาจรวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไรก็ไม่รู้วันที่สิบเอ็ดที่สิบสองจำไม่ได้ไมิถุนาย,ยนสองพันห้าร้อยสามิเอ็ดตรงกับวันแรมสิบสามค่ำเดือนเจ็ดเอางี้เ็แล้วกันนะเป็นวันแนะนำซึ่งกันและกันแต่คำแนะนำนี้อาจจะอยนนูน่นานแสนนานตอนนี้ไปก็หมดเวลาและบรรดาท่านุทธบริษัทว์ทุกท่าน ขอทุกท่านจะมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกระการ